สวยทุกต้นครับเป็นไม้พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ โปรโมชั่นที่ 33 ครับ สำหรับโปรโมชั่นนี้ก็จัดไปนะฮะ10 ชนิดคละไปให้เลย สายพันธุ์กล้วยไม้นิ้วหวายเนี่ยชนิดหวายเนี่ยเรามีประมาณ 15-16 อย่าง แต่ว่าเราจะคละไปให้ เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะ โปรโมชั่นที่ 33 เนี่ย เราจะคละไม้ดีเช่นหวายหูบิดนะราคาแพงกว่านี้เยอะนะแล้วก็หวายกุหลาบไปให้ด้วย 2 ต้นที่เหลือก็จะคละไปให้นะครับโปรโมชั่นสัปดาห์นี้นะฮะเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าโลกลืมนะมิสเตอร์ชลเอากล้วยไม้นิ้วคุณภาพแบบนี้บางส่วนก็แทงช่อแทงดอกแล้วนี่แบบนี้นะไม้เนี่ยเป็นกล้วยไม้นิ้วแต่สเปคนี่โอ้โหสุดยอดไม้เลยนะสเปคก็ตามที่เห็นนะเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่ฮะตรงนี้เป็นหวายแลบบิดหรือว่าหวายหูบิดตรงนี้มันไปลงเปลี่ยนเป็นถ้วยใหญ่นี่ขนาด2นิ้วเอ้ย3นิ้วครึ่งเนี่ยถือว่าเป็นไม้ใหญ่เลยพร้อมให้ดอกเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นทูโทนเนี่ย เดี๋ยวหยิบให้ดูเนี่ยทูโทนฮะดูฮะออกดอกแล้วนะ กล้วยไม้เป็นสายพันธุ์ไม้แล้วก็เรียกว่าเลี้ยงจน พร้อมเอาไปปลูก เพื่อเชยชมนะ10 นิ้วจัดไปแบบนี้10 นิ้วหอบหนึ่ง ก็เรียกว่า10 ชนิดก็แล้วกันนะโปรโมชั่นพิเศษนะ มิสเตอร์ชลจำหน่ายอยู่ที่190 บาทเฉลี่ยแล้วก็ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณ19 บาทนะไม้กว่าจะปลูกเลี้ยงมาได้ขนาดนี้หลายปีนะเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันโปรโมชั่นกล้วยไม้นิ้ว190 บาทนะ มีค่าส่งนะ50 บาท ถือว่าโอ้เล็กน้อยนะค่าส่งเนี่ยก็นำมาจัดจำหน่ายโปรโมชั่นสัปดาห์นี้กล้วยไม้นิ้วนะตามนี้เลยนะ190 ค่าส่ง50 บาทนะ โปรโมชั่นที่33ครับ